มันก็โพดคือโพดแต่เขาใส่บาตรกูไปใส่มัน เขาไปใส่เขาเสียเอาแน่ แม้งจะไปเกี่ยงอยู่รอบอ้อมญี่ปุ่น
ไม่ออก มีปันเดียวนั่นดอก
จะมาหาตีอยู่ตีกินได้สั่งเห็นว่าเป็นน่ะนะ เปิดเปิด สูในผัวอะไรแม่สูในผ้าอยู่ได้มัน เขาก็จะไม่แง่ตายไหม เขาแง่แง่ เขาบ้านน้องบัวจะได้บน
เข้าบ้านหัวหน้ามาเป็นตะนัวแต่เนาะบัดนี้
เขาบ้านหัวหน้าจะได้เขาไม่แง่เขาน้ำท่วม เปิดดีๆกูติปลาเขียงหรือปลาตรงมัน ปลาแม่มันตรงเลยล่ะ แต่ซื้อเลขก็แม่นแม่งจริงๆเนี่ย
ป่านโยนเขาให้หมามา
มาแต่นี้ปอบไปนั่งตึ้มหนูเมียอยู่หันมาใส่บาตร
เอาใช่แล้วเหรอบอก
เร็วเร็ว
จ้า
ได้ยังไงไม่ใส่บาตรน่ะ
หลายอย่างอยู่
เออได้ยังก็ใส่ไปป้าเต็มตาหมอกกอกจะได้มาได้หลายแท้ได้ยังก็ใส่ไปโลดถอดเกือบใส่บาตรน่ะ
เออ
ป้าเต็มกับบุกกับตายจะได้มาหลายได้มาแต่ใส่แม่เลย เห็นอย่างนี้แก
ก็มึงบอกกูถอดเกิบใส่บาตร
ไอ้ปอบนี่จะได้ว่าปืนกูบาดลูกพระโลกครับแท้
มึงจะได้กูถอดแล้วเขาเจียวใส่นี่แหละ
เข้าใจความหมายของกูบ้าง
ว่า
กูบอกว่ามึงถอดตัวไปมึงมีอย่างเอาไปใส่บาตรพระ หูมึงแหม่หูมึงแหม่
โอ้เกือบใส่สิ
ว่า
มาอยู่ บาทที่จะลงเกือบกูวะ หาม
ได้ยังไงมาใส่บาตรน่ะ
โอ้ยได้หลายอย่างอยู่ตอนแรกว่าจะเอากล้วยแล้วมาใส่มันนั่นเหี่ยวคือหำพาโพ บ่ได้มาไปดูดวงคนว่ากันอยากให้ลงศพขายดีบอกข้าวใส่บาทเด้อว่าซ่า
ปลาข้าวได้มาแต่ใส่
โอ้ยมันจะของหมุยมันเลยเนาะ
อาปา ได้มาแต่ขอหมุย
มันบอกข้าวธรรมดาได้นี่
ปลาข้าวแบบใด
มะพร้าวสุกคาโต สาธุเด้อมันมีผู้ขามาใส่บาตรเอาบักพร้าวมาใส่บาตรตามคำปุรุษีบอกคอยโล่งศพผู้ขาขายดีขายดีเด้อคอยคนตายใช่หลายๆสาธุ ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย มะพร้าวสุกคาต้น แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ อีโตง
เนี่ย
หลวงปู่มารับบ่แม่นแท้
โอ้ กับข้าวจะได้เป็นน้ำลม
กูเลยสิขายบ่ดี
อีแก
ทำไมเป็นโรคบอกกู
อีแกก็ใจดีๆเลย
เอาแต่มึงสิโยนไปเนาะ
ขอน้อมถวาย มะพร้าวสุกคาต้น แด่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับ
โอ้ยเจ็บ โอ้ย
ไปหอดสองเทียมุนเหมือนเราฟ้าบาทตัว
มาบุญบ้านหัวหน้าจะได้มวนอุบาทอุปโลก
ที่จังเป็นมาขายโล่งเดี๋ยวโล่งมาใส่บาตร
มาจากอีปอบนะเป็นนางดอกไม้ห่างนี่เนาะมาใส่บาตรน้ำโม ใส่ สมศรีปีนเข้า
เดี๋ยว
อ่า
เสียใจน้ำเด้อ
เป็นหยัง
เต็มแล้ว
จ้า เข่าก็บ่มีบักพร้าวก็บ่มีดอก
เหรอ
มีแต่หัวใจดวงน้อยๆนี่ล่ะ
เสียงไปใช้
ลาให้เจ้าของนั่นล่ะ เจ้าของ บวชแต่มื้อนั้นมาบ่บอกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด ฝาบาทถูกจะผ่านนี่
โอ้ยเฮ็ดคือยังบ่เคยมีหยังกันเลยเถอะ
จะบอกแห้ง
จะของแต่ว่าจะยังสิดิ้นอยู่น้ำหยังกะดอก
เดี๋ยวอุ้ย
จะของกับบ่ทาลิปแท้
เสียงมันยาว
ว่าแม่นไผ
เอา อีแกเขาอีแกพระพระพระ
พาแม่มึงกี่ผัวกู กูว่าอยู่แม่นผู้ใดแม่นผู้ใด กูแจ้งให้นอนเป่าเขาเขาสิมาตักเขาเขาเขา
ทำไป นอนเฝ้าเขาไม่มีตีรถเกี่ยวห้างว่าใครมาห้างอยู่อ่ะ
ถ้ามึงเถียงบอกมึงเถียงแม่มึงเถียงแม่
บ่ได้เถียง
เอาปากที่ ขาคุ้มตู้เย็นกูซักตากแดดไว้ใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างดีมึงเอามาตุ่มมาห่มมาตี
มันหนาว
โอ้ย ไม่หยังอยู่หัวกูมันคือถุงน่องกูแถวบัดนี้ลูก ถุงน่องกูอีหลีถุงน่องกูอีหลี
อ้าว แจ๊ก
มาใส่เฮ็ดหยัง
แจ๊ก อีแจ๊ก
แม่หยัง
หัวมึงติ
ถูกต้อง
เอ้ามันคือมาสีกูค่ะ โอ้แจ๊ก
แม่หยัง
กูสิไปสีลูกกอกเด้อ
อีไป
อ้ามาสีกู
เอามาอยู่นี่สุดเลยผัวพี่บ้าผู้เดียวกันสิรุ่น
อีหลีตรงหัวกูมันเป็นบ้าหูแขมันคิดว่าเป็นพระอยู่ว่าเศร้าจักเทื่อ
เอาไปได้แต่ดูจะได้ไม่ฉี่ร่มเย็นคักแท้
อีหามึงขอตัวหลายๆเด้อเพื่อน
ว้ายอีโต้งเป็นหยัง
มึงปูฤาษีคือศักดิ์สิทธิ์แท้
ศักดิ์สิทธิ์แนวไหน
เพราะว่าคันกูบอก